สวัสดีครับวันนี้จะมาสอนการสร้างเกมโดย ใช้เว็บไซต์ Wordwall นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ Wordwall รองรับภาษาไทยนะครับเราสามารถเปลี่ยนภาษาได้โดยการ ไปที่ มุมขวาบนนะครับ ของหน้าจอ ครับ เลือกให้เป็นภาษาไทย วิธีเข้าใช้งานนะครับ โดยวิธีการเข้าใช้งานจะใช้บัญชีที่เราสมัครจากเว็บโดยตรงหรือใช้บัญชี Gmail ก็ได้นะครับโดยเข้าไปที่ว่าเข้าสู่ระบบ เลือก Sign in with Google โดยคลิกเข้าไปเลือก Gmail ที่เราต้องการนะครับ อันนี้ถ้าหากท่านเข้ามาใหม่นะครับจะไม่เจอกับหน้าตาตัวนี้นะครับไม่ต้องตกใจเพราะว่า มันเป็น เกมที่ผมเคยสร้างมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ให้ไปที่คำว่า สร้างกิจกรรมนะครับที่ปุ่มสีฟ้านะครับคลิก จะสังเกตได้ว่านะครับเกม จะมีให้เราเลือกทั้งหมดประมาณ 1 2 3 4 5 6 นะครับ18 เกมโดยประมาณนะครับ โดย ข้อจำกัดในการสร้างของ Wordwall นะครับ คือสร้างได้สูงสุดทั้งหมด 5 เกมต่อ 1 user นะครับ หมายถึงว่าถ้าเราสร้างเกมได้สูงสุด 5 เกมแล้วนะครับเราสามารถกลับไปลบได้นะครับแล้วก็มาสร้างใหม่ โดยวันนี้จะมายกตัวอย่างนะครับเกมที่จะสร้างกันประมาณ 2 เกมก็คือแบบ จับคู่นะครับแล้วก็ แบบ ตอบคำถามนะครับ ไปที่เกมจับคู่กันนะครับ คลิก จับคู่ผมจะยกตัวอย่างในการจับคู่โดย ใช้ภาพแล้วก็คำนะครับโดยยกตัวอย่างนะครับ ก่อนอื่นนะครับเปลี่ยนชื่อเป็น เกม จับ คู่ นะครับ ทีนี้ผมจะเลือกจับคู่ประมาณ4ตัวเลือกก็คือ ไก่ไข่ ขวดแล้วก็ควายนะครับ พิมพ์ไปเลยครับไก่ นะครับ แล้วทีนี้นะครับ ให้กดที่รูปภาพ ค้นหาดู โปรแกรมจะปรากฏขึ้นมาให้เราเลือกเลยครับภาพที่เราต้องการ นะครับ ไม่ว่าจะ search เป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษนะครับแล้วกดเลือก นะครับทีนี้เราก็ลบไป แล้วก็มาพิมพ์ตรงนี้ครับเป็นคำนิยามว่าไก่ ต่อมาทำเหมือนเดิมครับเป็นไข่ อันนี้ก็พิมพ์คำว่าไข่เพื่อค้นหารูปนะครับ ทำเป็นเหมือนเดิมครับ ขวด อันนี้ก็เป็น ข้อสุดท้ายเป็น ควายนะครับ เอารูปการ์ตูนก็ได้นะครับ หรือว่ารูป จริงก็ได้นะครับ แล้วก็ลบตรงนี้ซะนะครับ จะได้ลักษณะแบบนี้ นะครับ มีภาพแล้วก็ รูปภาพนะครับ ก่อนจะกดเสร็จสิ้นนะครับ ให้มาเช็คดูว่าภาพกับข้อความเนี่ยตรงกันไหมนะครับ เวลาเฉลยมาจะได้ไม่ผิดนะครับ เสร็จแล้วกดเสร็จแล้วนะครับ รอสักครู่นะครับ ทีนี้ เราจะได้เกมมานะครับ ชื่อว่าเกมจับคู่ เดี๋ยวเรามากดเริ่มกันนะครับ จะมีเสียงนะครับ ทีนี้วิธีการเล่นคือเอาภาพไปวางที่คำที่เราเลือกนะครับ สมมติว่าผมจะวางผิดสักหนึ่งอันนะ โอเค แล้วก็เมื่อสำรวจเสร็จแล้วนะครับ ก็กดคำว่าส่งคำตอบ โปรแกรมก็จะเช็ค นะครับ แล้วก็สรุปคะแนนมาให้เรา คะแนนทั้งหมด 2 เต็ม 4 เวลาที่ใช้ไปนะครับ กดที่ Leaderboard นะครับ สามารถพิมพ์ชื่อตัวเองเป็นภาษาอังกฤษเข้าไปได้นะครับ เพื่อบันทึกผลว่า Top 10 เนี่ยได้เท่าไหร่ นะครับ สามารถกดเริ่มใหม่ได้นะครับ ทีนี้ เลื่อนลงมาข้างล่างครับ เขาจะมีการตั้งค่าครับว่า จับเวลาไหม นะครับ นับถอยหลังไหม หรือ รูปแบบนะครับ การสุ่มไหมนะครับ หรือว่าเอาแบบเดิมเสมอ แสดงคำตอบหรือไม่ นะครับ ถ้าจะท้าทายเด็กหน่อยก็ไม่ต้องแสดงก็ได้นะครับ แล้วตรงนี้ก็จะมีแสดง leaderboard นะครับ สามารถตั้งค่าได้ข้างล่างนะครับ เลื่อนลงมา ทีนี้วิธีการส่งออกไปให้ผู้เล่นอื่นเล่นนะครับทำยังไง ไปที่คำว่าแชร์ครับ คลิกหนึ่งครั้ง ครูอื่นๆ หรือนักเรียนของฉันนะครับ ผมแนะนำว่าทำให้เป็นสาธารณะไปเลยนะครับ กดไปคำว่าทำให้เป็นสาธารณะ ปุ๊บนะครับ กดเผยแพร่ ทีนี้เราจะได้ลิงก์มานะครับ สามารถนำลิงก์นี้ไปแปะที่ Facebook หรือส่งที่กลุ่ม LINE นะครับ ตัวอย่างเกมที่ 2 คือเกมตอบคำถามนะครับ คลิกเข้าไป ตัวนี้นะครับ เกมกำหนดว่า ให้ตั้งคำถามอย่างน้อย 5 ข้อนะครับ ในโหมดของเกมตอบคำถามนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ตั้งชื่อ ทีนี้ก็ ใส่ ข้อคำถามเข้าไปนะครับ ในส่วนนี้ผมจะใช้เป็น ภาษาอังกฤษแล้วกันนะครับนะ สร้าง ว่า แมว ในภาษาอังกฤษ เขียน อย่างไรนะครับ สมมติว่าผมจะเอาเป็นง่ายๆนะครับ cat dog bat แล้วก็ rat นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ สามารถแทรกภาพเข้าไปได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษเนาะนะครับ แต่ในกรณีนี้ผมจะขออนุญาตไม่แทรกภาพแล้วกันนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เปลี่ยนเครื่องหมายผิด ข้างหน้านี้ให้เลือกข้อที่ถูกต้องนะครับ ติ๊กไปหนึ่งครั้งนะครับ เมื่อได้ข้อที่ถูกต้องแล้ว ให้เราทำการ สร้างคำถามใหม่ หรือถ้าไม่ต้องการก็ลบทิ้งได้ ถ้าหากข้อคำถามคล้ายๆกันแบบนี้นะครับ เราก็ทำการเรียกว่า duplicate หรือว่าคัดลอก นะครับ อันนี้เราก็เปลี่ยนเป็น สุนัขนะครับ ทำซ้ำครับ เป็น ค้างคาว นะครับ อย่าลืมเปลี่ยนข้อที่ถูกต้องด้วยนะครับ ข้อสุดท้ายเป็น 1 2 3 4นะครับ เป็นหนู นะครับ สุดท้ายผมขอเพิ่มนะครับ เป็นคำว่า หมูแล้วกันนะครับ เปลี่ยนตรงนี้เป็น pig P I G หรือนะครับสามารถเพิ่มได้นะครับ เป็น 6 ตัวเลือกเลยก็ได้นะครับ แต่ในกรณีที่เราไปใช้ในชั้นเรียนอาจจะเยอะเกินไปนะครับ ประมาณนี้ พอเราสำรวจปุ๊บนะครับ 1 2 3 4 5 เสร็จแล้วเรากดเสร็จสิ้นครับ เราก็จะได้เกมตอบคำถามแนวเกมเศรษฐีมานะครับ กดเต็มจอได้นะครับ มีคะแนนคูณ2 50 50 เพิ่มเวลานะครับคำว่าแมวในภาษาอังกฤษเขียนว่ายังไงนะครับตอบไป1ครั้ง ได้คะแนน100แล้วก็บวกเวลาที่ใช้ไปนะครับ ข้อที่2สุนัขนะครับแล้วผมตอบผิดดู มันก็จะ ขึ้นเครื่องหมายผิด นะครับ มีเฉลย หรือเราไปตั้งค่าข้างล่างก็ได้นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดู มีโบนัสราวนะครับทีนี้ก็จะเป็นการสุ่มบัตรนะครับว่าจะได้แต้มพิเศษหรือเปล่า คลิกไปเลยนะครับรออันนี้เสร็จปุ๊บเราก็คลิกไปเลยนะครับ ความเร็วคูณ3เป็นสีแดงๆนี้ไม่น่าจะดีนะครับ เรามาดูกัน นี่ฮะเวลามันจะเร็วขึ้นฮะ มันมีทั้ง บัตรดีแล้วก็บัตรที่เรียกว่า เป็นผลลบนะครับเนาะ ก็จะเป็นลูกเล่นของภายในเกม นะครับ คำว่าหมู รวมคะแนนนะครับ ได้ทั้งหมด370คะแนนนะครับมี leaderboard อะไรด้วยปกตินะครับทีนี้มาดูข้างล่างครับ นับถอยหลังเอาไหมนะครับหรือจะเพิ่มเวลานะครับชีวิตไม่จำกัดนะครับ ตรงนี้เขาถามว่าจะเอา คำถามเนี่ยตรงที่ bonus round เนี่ยไว้ข้อที่เท่าไหร่นะครับตัวช่วยเอาไหม สลับคำตอบเฉลยเอาไหมครับ สามารถตั้งค่าได้ วิธีการกลับไปแก้ไขเนื้อหาสมมติเราจะเพิ่มข้อเป็น6ข้อนะครับมาดูตรงนี้นะครับ แก้ไขเนื้อหาตรงนี้คลิกเข้าไป สามารถกลับมาเพิ่มข้อได้นะครับเป็น6ข้อนะครับ คำว่ากระทะนะครับ ตรงนี้ผมพิมพ์ผิด นะครับ กระทะนะครับแพน PAN นะครับ แล้วก็เปลี่ยนซะนะครับทีนี้ก็ข้อคำถามเราก็จะกลายเป็นทั้งหมด6ข้อนะครับ ทีนี้ เมื่อเราสร้างเกมทั้งหมดแล้วนะครับเกมอยู่ที่ไหนนะครับไปที่คำว่ากิจกรรมของฉัน นะครับเกมทั้งหมดที่เราสร้างจะอยู่ตรงนี้นะครับสูงสุดได้แค่5เกมเนาะ ส่วนเราจะไปใช้เกมของคนอื่นได้ไหมนะครับคำตอบคือได้นะครับไปที่คำว่าชุมชน เขาก็จะมีเกมที่ ถูกสร้างมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ เพราะนั้น สามารถดึงเกมของคนอื่นเนี่ยเข้ามาใช้ได้นะครับดูว่าเนื้อหาเหมาะสมกับที่เราจะสอนหรือเปล่านะครับ อันนี้นะครับ สมมติเลือกไป1เกม คำพ้องนะครับเนี่ยเขาก็ใช้รูปแบบเกม นะครับ หรือจะเปลี่ยนธีมก็ได้นะครับธีมที่เราจะสร้างเพิ่มความหลากหลายนะครับเป็น แนวเกม อวกาศนะครับ แต่เนื้อหาก็เหมือนเดิมนะครับ แต่เพียงแต่ว่าเสียงกับพวกอันเนี้ยจะเปลี่ยนไปนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอฝากบทเรียนไว้ประมาณนี้นะครับ หวังว่าคุณครูทุกท่านจะนำกลับไปปรับใช้ภายในห้องเรียนนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ